จะให้ลูกอยู่แต่บ้านก็สงสารลูก แต่พอพาลูกออกไปเที่ยวก็สงสารตัวเอง ทุลักทุเลทริปวันนี้แม่พาน้องสกายมาที่ศาลเจ้าหน่าจาซาไทจื้ออ่างศิลาจังหวัดชลบุรีค่ะ แนะนำสำหรับใครที่อยากมาสักการะเสริมความสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ ก็จะมีเทพนาจานะคะ หรือพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมหรือองค์เทพและหลายองค์ของจีนเลยนะคะ โดยจะมีทั้งหมด 4 ชั้นให้เราขึ้นไปสักการะนะคะ แต่ว่าแม่ขึ้นบันไดไม่ไหวค่ะ เพราะว่าตามจับเจ้าเด็กน้อยสกายคนนี้เลยค่ะ โอ้โห สนุกสนานมากเลยนะคะ ทำทุกที่ให้เหมือนอยู่บ้านค่ะ หลังจากสักการะเสร็จนะคะ เราก็จะไปทะเลกันเลยค่ะ รอดูเลย และแน่นอนค่ะ ปล่อยพลังขนาดนั้นนะคะ มาถึงทะเลเท่ากับหลับค่ะ นอนหลับสบายเลย ชาร์จแบตเลยนะคะ แต่รุ่นนี้ชาร์จแบตแป๊บเดียวค่ะ ลุกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดีดกว่าเดิมด้วย นี่มาเล่นทะเลแล้ว ให้คลิปบรรยายความสนุกสนานของเจ้าเด็ก1ขวบกับการมาเล่นทะเลเลยค่ะ
หันหน้ามาหน่อยเร็ว สกาย
ต้องมีอุปกรณ์เสริมในการเล่นทะเลด้วยนะคะ อันนี้มีการขออุปกรณ์เสริมเพิ่มนะคะ แล้วแม่ก็ให้ไปค่ะ ยกไปทั้งถุงเลย สรุปว่าต้องเก็บอุปกรณ์เสริมค่ะ เพราะว่าเททิ้งกระจายเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็คือวิ่งไปที่ทะเลนะคะ <laughs> แล้วก็ กลัวน้ำทะเลค่ะ วิ่งมากอดขาแม่เลย แต่ไม่ร้องไห้นะ อันนี้ก็มีพวกพี่ๆเด็กโตมาเล่นใกล้ๆนะคะ อันนี้น้องสกายก็ขยำทรายค่ะ ตามแบบฉบับลูกหลานหมอประเสริฐนะคะ
ไปไหน
เล่นดินเล่นทรายระบายความก้าวร้าวค่ะ
ไปไหนครับ ไปไหน
เห็นไหมคะ อยากเล่นใกล้ๆพวกพี่ๆเขา เห็นเขาสนุกนะคะ ดูแล้วน้องสกายน่าจะชอบเล่นน้ำทะเลมากเลยนะคะ สนุกเกินเบอร์ขนาดนี้เลย ล้มลุกคลุกคลานก็คือสนุกเขาล่ะ ยังไม่ยอมหยุดเล่นน้ำอีก ดูสภาพนะคะ ทรายเริ่มมาถึงจมูกแล้วค่ะ สนุกสนานจริงๆ
อร่อยไหมสกาย
อันนี้ก็ต้องพอก่อนนะคะ ถ้าจะเข้าป่าขนาดนี้แม่ก็พาไปอาบน้ำนะคะ เปลี่ยนชุดใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะ บ๊ายบายครับ ทะเล ไปเลย แม่ก็แวะมาซื้อของกินนะคะ นิดหน่อยนะคะ ที่ตลาดปลาค่ะ เสร็จแล้วเราก็แวะมาที่คาเฟ่อเมซอนนะคะ สาขาสะพานชลมาศวิถีค่ะ วิวสวยมาก
โอ้ปลาอยู่นั่นเหรอ
กินชากาแฟตอนนี้ <laughs> ก็ไม่รู้จะนอนตอนไหนนะคะ วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ทุลักทุเลทริป ทริปต่อไปไม่รู้จะไปที่ไหนอีกก็พักก่อนเมื่อยขามาก